สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปหาเห็ดค่ะ ไปหาเห็ดละโงกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะ ได้เห็ดหรือเปล่านะคะรอติดตามด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวเชียงคานกับสาวสกลในวันนี้ เราจะไปหา
หาเห็ด
เห็ดละโงกกันนะครับ ไปกันเลยครับ
ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะมาหาเห็ดละโงกกันนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นเขานะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือไม่ อันนี้ก็คือกระเจี๊ยบป่านะคะ นี่แต่ว่ากินได้นะคะทุกคนเก็บเลยลูก เนี่ยดอกกระเจี๊ยบ ดึง เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะคะ
ไปอยู่ใกล้ๆนี่
<laughs> นี่โอเค ไปต่อกันเลยครับ ไปเลย นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วอีกหนึ่งดอก เจอทีละดอกนะคะ ไม่ได้เจอเป็นหมู่เลยเห็ดอันนี้นะเอาหยิบเอาเลยลูก ครับ ไม่เอา
มดเต็มเลย นี่
นี่ โอเค ไป ได้น้อยนิด โอ้ย โอ้ทุกคน อะไรกันเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันคะ โอ้ย
เกือบละนี่เห็นไหมมันออกตอนนี้เห็นไหมนี่
ยุงเยอะ โอ้ย อะไรเนาะ
เราเจอเห็ดแล้ว
อ๋อ
เจอแล้วครับนี่ เดี๋ยวเก็บนะ
เราเจอทีละดอกทีละดอก
มันออกเป็นทีละดอกไม่ออกเป็นหมู่ นี่ อันนี้คือ
ได้แล้ว
ที่เรียกว่าเห็ดหน้าออนนี่คำว่าออนของชาวบ้านก็คือ สีชมพูอ่อนๆอย่างเงี้ย ได้อีกหนึ่งดอก ออมสินนู่น เห็นไหมนู่นนู่นไปอ้าว
โอ้ เห็นแต่กกแต่เง่ามัน
ระวังดูสักนี่เห็นไหมอันนี้อีกด้วยนี่เห็นไหม
ฟ้าติโท
นี่ นี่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 เจอแล้วเดี๋ยว เอามีด แทง ลงข้างล่างนี่ นี
ออมสิ่นจับหนึ่งดอกพ่อจับหนึ่งดอกโชว์หน่อยนะ
อ้าวเจออีกแล้ว เห็นไหมนี่
อุ้ย เต็มเลย
นี่ เจออีกแล้วระวังนะระวังเหยียบนะ
อ่ะโชว์หน่อย ยื่นมาหน่อย
นี่
ไหนไหน
ยอด
สุดยอดเลยเยี่ยมหน่อย เยี่ยม โอเค
เอาไว้
โอ้โหนี่ไงอันนี้เขาเหยียบหรือว่ายังไง
อันนี้มันแก่แล้วนี่อ้อม
ทุกคนมันเต็มไปหมดเลยนี่ไม่ใช่ ตรงนี้โรงเห็ด ตรงนี้โรงเห็ด โอ้ยตาย ทุกคน มันโดนกิน กิ้งกือกิน
แล้วนี่อ๋อ
มันแก่ ว้าย
เห็นไหมแม่ก็เห็นแล้วเห็นไหม
โอ้ย โอ้
นี่ออมสินเจออีกแล้วเห็นไหมเขียกเนี้ย
เจออีกดอกหนึ่งแล้ว
อุ้ย เจอเห็ดอีกแล้ว
สุดยอดหน่อยออม
มีลูกเล็กด้วยอ่ะ
ลองไหมอันนี้
นี่
เอาให้พ่อเลยครับ โอเค วันนี้เราได้เยอะยัง
นี่นำ
เพิ่งได้
เพิ่งได้เดี๋ยวเราไปต่อนะคะว่าจะได้เยอะขนาดไหน
ตัวเล็ก
เดี๋ยวเรามาดูกันจ้า เดินไปเลยครับ
เลย
ไปเดินไป
นี่ครับ
สนุกสนานมากเด็กน้อย แทนที่จะกลัวหรือว่าจะเหนื่อยไม่มีเหนื่อย แรงดีกว่าเราอีก โอ้จะได้อีกไหมครับเห็ดเนี่ย
นี่
ไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
ป้าตุ๊กตาดีฮะอยู่ไหน อยู่ไหนลูก โอ้ my god โอ้ ออมสินเอาเลยครับ
เพิ่งอันนึงเหรอ เห็ดเพิ่งเหรอ
โอ้โห
นี่บอก
ขาวๆมันมีดอกเหลืองๆเห็ดเพิ่งเลย
นั่นไงเห็ดผึ้งนะ
ไหนนี่หรอ
นี่
เออนั่นแหละนั่นแหละเห็ดเพิ่ง
นั่นแหละนี่เห็ดผึ้ง
เอาขาวๆอีกแล้วเก็บเอา
โอเค ครับ
เก็บเอาไป
เก็บเอาเลย
โอ้
นี่นะคะเห็ดที่ได้
เรื่อย
โอเคสุดยอดมากเลย ไปต่อเลยครับ
ได้
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ จุด เกือบจุดสุดยอดแล้วเนี่ยของเขาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พัก ดื่มน้ำกันก่อน เหนื่อยไหมออมสิน <laughs> พาลูกเข้าป่า พาลูกมาลำบาก คอนเซปต์เรียนรู้วิถีชีวิต ดูเหงื่อ โอ้ยเหงื่อสุดยอด เดี๋ยวจะพา ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มา หากี่ชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้
ชั่วโมงกว่า
เรามากี่ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า
เรามาเกือบเข้า2 ชั่วโมงแล้ว เราหาเห็ดได้เยอะขนาดไหนเนี่ย เอามาดูดิ เอามาดูหน่อยสิครับ สุดยอด ทุกคนเห็นไหมครับ
น้อยมากเลยครับ
อันนี้ใช้เวลา2 ชั่วโมง ถ้าเจอใครขายเห็ดข้างทางอย่าไปต่อเขานะทุกคน อย่าห้ามต่อ สงสารเขานะกว่าจะได้แต่ละดอก เราจะมีความรู้สึกได้ว่าแล้วถ้าเราหาเห็ดเองเราก็จะ รู้ว่าความยากลำบากในการหาเห็ดมันยากขนาดไหน แต่ถ้าเขาเจอเขาขายข้างทางเราจะไม่ต่อ เราจะซื้อทันทีทันใด นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวรอบๆจ้า ไปเลยค่ะ วิวสวยมากทุกคน และตอนนี้ก็เกิดความวุ่นวายระหว่างพ่อกับลูก
ไป
นั่นก็คือข้างล่างและนี่คือข้างบน เอ้า ค่อยๆไปเด้อ เอ้า จะไปจะได้วะเนี่ย
เดียว
มันไปแล้ว
เอาไม้ค้ำข้างนั้นเราจับมือเพราะ เร็ว จับไม้ข้างนั้นจับไม้ข้างซ้าย เอามือซ้ายจับ เอาไม้สักแล้ว
เราอยู่กันบนเขา ไปเลย
ไปยืนแล้ว ยืน ยืน
เล่นสไลเดอร์แล้ว
นี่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 ไตตัวนี้นี่ไตตัวนี้ นะ
เอา
บ่เป็นยังแล้วนะ บ่ไปเลยนะ มาลงมา ไป
เอาแล้วแม่เราบ้าเนี้ย
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเลย
ซอยบ่ได้แล้ว ซอยบ่ได้เนาะเนาะ
อ้า ว เดี๋ยวเราหาทางลงกันทุกคน ดูเขา โอ้ยไม่ก็ เดี๋ยวหาวิธีลงก่อนนะคะ ทุกคน
ไม่เป็นคือแม่นี่แหละ
ยืนแล้วเอาไม้ไหม เอาถือมา
หาเห็ดก็ไม่เท่าไหร่แต่
พ่อเดี๋ยวให้ผมลงไปนะพ่อ
อยากหัวตอนลงนี่แหละเอ้า
พร้อมกัน
เอามาไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้
โอ๊ยแม่จะลงไงวะเนี่ย เดี๋ยว
จบภารกิจการหาเห็ดแล้วครับออมสินเหนื่อยไหม สุดยอดเลย
ดวงไม้ทางตาด้วย
<laughs> นี่ผลงานของเรา
<laughs>
เป็นเห็ดผลงานของออมสิน โอเคฝนลงเม็ดแล้ว
ฝนตกแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย
ไป
ไปเลยครับ บ๊ายบาย กันล่ม
ให้กำบังศีรษะไปเนาะ
อ๋อ โอ้ย ไปเลย
เหมือนฮาร์ดไข่เลยอ่ะ
ไปเลย ไป เอา
เอาหก
เอาไปลูกไป
ไป
เดินไปเลยครับ